จำได้ไหมว่าเราไม่นัดกัน อยากคุยเรื่องที่มันสำคัญ วันที่เจ็ดเดือนสี่เกือบหกเดือนตั้งแต่เราคุยกัน ฝึกพูดในกระจกทุกวันต้องพูดคำไหนจะมาขอกัน นานแล้วที่รักก็เป็นอ่ะคนคุย นานๆไปไหนก็ยังคนคุยนะ ยิ่งกว่าติดดอยเราไปคอยคอยขึ้นทุกเช้า ยิ่งกว่านอนรอเขาคืนความสุขให้เรา เล่นขั้นเลยได้ไหมเธอจะยังไงอ่ะ พูดเลยได้ไหมไปต่อระวังเหอะ ใจเย็นเกินไปไหมตอบหน่อยรอหา อะไร What you waiting for? Uh, uh, what you waiting for? Uh, uh ตกลงเราคบกันแบบไหนทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม What you waiting for? Uh, uh เธอชอบทำให้รอ uh, uh หรือต้องหายหายไปใช่ไหมโชคดีนะฉันคงต้องไปก่อน แป๊บหนึ่งไม่โทรตามอ่ะหยอกหยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนและล้อเล่นชอบปะล่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งพอโทรตามอ่ะหยอกหยอกอาบน้ำเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกหยอกคงต้องไปนอนก่อนละอ่ะสนใจกันบ้างยัง